สวัสดีครับน้องๆหัวใจศิลปินทุกคน และในวันนี้พวกเราจะมาวาดรถยนต์กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย Let's go ขั้นตอนแรก วาดล้อด้วยวงกลม 4 วง ซึ่งจะออกมาเหมือนโดนัท 2 ชิ้น ขั้นตอนที่ 2 ขีดเส้นตรงทะลุผ่านล้อรถ ขั้นตอนที่ 3 เติมเส้นโค้ง 3 เส้นตามรูปให้เหมือนกับการวาดก้อนเมฆ และขั้นตอนสุดท้าย ใช้รูปพับ 2 รูปทับหน้าต่างรถ และเมื่อวาดเสร็จทุกขั้นตอนแล้วก็สามารถระบายสีให้สวยงามได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ